ครับสวัสดีครับ ทุกท่านนะครับที่เข้ามา รับชมคลิปทางช่องพระเครื่องพุทธศิลป์ของผมในคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมมี เหรียญเสมา6รอบนะครับหลังสิงห์ ของหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับ เป็นเนื้ออัลปาก้านะครับเหรียญรุ่นนี้มีทั้ง ที่เป็นเนื้ออัลปาก้าแบบนี้นะครับกับเนื้อทองแดง ครับ ที่วงการเขาเรียกว่าเหรียญหน้าหนุ่มนะครับ ก็จะมี ใบหน้านะครับที่ดูอ่อนเยาว์ครับแบบนี้นะครับ เหรียญก็มีลักษณะ2บล็อกนะครับ อีกบล็อกหนึ่งนั้นเนี่ยได้รับความนิยมแล้วก็ค่อนข้างที่จะหายาก นะครับผมก็ไม่มีตัวอย่างให้ชมนะครับนะเหรียญนั้นเล่นหากัน เป็นหมื่นนะครับมี แพงกว่าบล็อกนี้นี่หลายเท่าตัวมากนะครับ ส่วนบล็อกนี้นะครับ ราคาเล่นหาเนี่ย อาจจะไม่ค่อยแพงนะครับ ยังพอเห็นได้ทั่วไป ทั้งที่เป็นเหรียญที่มีประสบการณ์สูง นะครับแล้วก็ ปีพศลึกมากนะครับสร้างมาปี 2487 นะครับในช่วงประมาณยุคสงครามอินโดจีนนะครับ เดี๋ยวเรามาส่องดูนะครับ เนี่ย ใบหน้ามีความคมนะครับอักขระคม นะครับ เสมานะครับ รอบๆก็จะมีความพริ้วนะครับความลึก นะครับผิวพรรณของ เหรียญก็จะ เกลอะกรังนะครับตามสภาพ การใช้งานแล้วก็ผ่านกาลเวลามา หลายสิบปีนะครับ เหรียญนี้ก็จะ สภาพใช้หน่อยนะครับจริงๆจะมีเส้นหน้าผากด้วย นะครับเส้นหน้าผากได้ ผ่านการใช้หายไปละ นะครับอัมปาก้าก็จะ อมเหลืองนะครับ เพราะว่าเป็นโลหะที่ถ้ายิ่งเก่าก็จะมีลักษณะอมเหลือง ถ้าเป็นอัมปาก้ายุคเก่าแบบนี้นี่ก็จะเป็น อมเหลืองบ้างเล็กน้อย รวมถึงที่ส่วนใหญ่คนก็เรียกว่า อัลปาก้าแบบ โลหะช้อนส้อมสมัยก่อนนะครับนะ มันก็จะเป็นอมเหลืองนิดๆแล้วก็เป็น เงินเงินขาวๆนะครับมองเผินๆนี่ผมก็นึกว่า เนื้อเงินเลยนะครับนะฮะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับ ยันมีความคมชัดนะครับตรงกลางเป็น รูปสิงห์นะครับนะครับผ่านการใช้มา เนี่ยแล้วก็จะมี เส้นเสี้ยนนะครับ เสี้ยน วิ่งเป็นสายฝนนะครับเป็นแนวตั้งลงมา น่าจะเกิดจากการแกะบล็อกแม่พิมพ์นะครับ ปาดบล็อกแม่พิมพ์ นะครับ หูเหรียญเจาะเป็นธรรมชาติ นะฮะหูเหรียญเจาะเป็นธรรมชาติ เหรียญมีความบางนะครับ เหรียญบาง เหรียญบางแล้วก็ไม่บวมนะครับเหรียญไม่บวม นะ ไม่มีเม็ดผดเม็ดกาก นะฮะ ก็ถือว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับ ในผู้ที่มีความนิยมชมชอบ อยากหาวัตถุมงคลของหลวงพ่อจงนะครับมา แขวนใช้ติดตัวนะครับหลวงพ่อจงนี่เป็นเกจิที่ โด่งดังมากๆในยุคสงครามอินโดจีนนะครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปทางช่องพระเครื่องพุทธศิลป์ของผมในคลิปนี้นะครับ ท่านใดชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามนะครับเป็นกำลังใจ ให้ผมได้นำ เรื่องราวดีๆเกี่ยวกับพระเครื่องนะครับเครื่องรางของขลัง นะครับ มาให้ทุกท่านได้รับฟังรับชมกันอีก สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ